ไม่ได้ใช้เครื่องเนาะแสงเนาะ นางฝีใช่ สวัสดีครับพี่น้องครับตุลพลครับพี่น้องครับโอ้ย นะครับ มื้อนี้นะครับ ก็ออกมาสำรวจมาเบิงนะครับ มาเก็บภาพ บรรยากาศน้ำโขงหนุนสูงครับพี่น้องครับ เออล้นเข้าไปโอ้ยในตำลึง น้ำหมวยน้ำหนองน้ำให้น้ำหน้าครับพี่น้อง หนุนสูงขึ้นไปถ่วมให้ถ่วมหน้าพี่น้องนะครับ มาเป็นจะได้ครับพี่น้องครับ อ่ะ ดูนี่ ได้สถานะที่เป็นแบบนี้น้ำโค้งขึ้นไปนี่นะครับพี่น้องเข้ากสิมาใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดเรียบปลาเนี่ยครับเรียบปลา ถ้าเฮาใส่ย่ำปกตินะครับก็คือมันบ่มีแนวของแนวค่า นะครับ บ่มีบอดเกาะบ่มีบอนเฟียนะครับมันก็สิไหลไปน้ำน้ำครับเนาะ แต่ว่าสถานการณ์แบบนี้นะครับน้ำขึ้นนี่ครับเฮาก็ สิไป ไอ้เพิ่นก็สิใส่ใส่กระปอยลงไปเบ็ดก็สิของอยู่น้ำ เฟื่อยไม้น้ำหญ้าน้ำหยังนะครับ นะก็เป็นวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่ง เบ็ดที่ใส่มื้อนี้นะครับเป็นเบ็ดปลอม เบ็ดปลอมขวดน้ำเอาขวดบ่ตัวเฮ็ด ใช่ เอาเบ็ดเบ็ดเอาเบ็ดขวดดิดิ
ไปทำไม
ฮะ
มาไปทำไม
บ่ได้บ่ได้ใส่ขวดใส่หยังบ่ โอ้โห มัดใส่งาไม้เลยครับเนี่ยเฮ็ดได้สิจื้อบ่นี่
ชื่อเลยครับสามสี่หลังครับ
จักหลังตัวใส่ถึงบ่ได้
สี่หางหลัง
บ่ บ่ได้ใส่บักหลายๆให้บ่ อ่าแล้วครับพี่น้องครับที่สำคัญครับพี่น้องครับมาชมบรรยากาศครับนะ เพิ่นบ่ได้ปล่อยครับ ก็สิใช้ แบบ มัดใส่งาไม้อุ้ยบรรยากาศนะครับด้านหลังครับพี่น้องครับ เอ็ดกำลังขึ้นครับ ห้ามขนาดครับพี่น้องครับ สระน้ำครับพี่น้อง ครับวันนี้นะครับตุลพเลาะนะครับมากครับเบาแสงสุรีเจริญ ได้กู้อยู่บ่แสง
บัวนะครับเบ็ดไปเลย เลยยิงเงิน
หืม
เบ็ดไปเลยยิงเงิน
สีอะไรตัวนี้ สีส้มนี่
ครับ
โอ้โห
ดุไม่
เขาก็สิใส่เข้าไปน้ำปลานี่ครับพี่นะครับ
ไม่ที่มันก็ดีขี่เรื่อง
มองยามอยู่บ่แสง อ๋ออย่ามองพร้อมครับพี่นะครับ นะ ใส่มองปลาตื่นน้ำครับ น้ำโขกสูงหน้าบ้านตุล่มแล้วครับพี่น้องอืม ครับรูปเนี่ย ถ้ามันจึงยี่ดนนี่ครับ พวกหญ้าพวกข้านี่กระเซ็ตมากองดองแล้วครับ โอ้กกสำสาตัวนี้ไงไว้ขนาด เดี๋ยวนะ ให้หมอด่างมาจัดการอยู่เนี่ย แต่ได้มุดบ่ครับพี่น้องครับแต่ได้มุดบ่
ใหญ่ เกาะ
เมื่อไร อย่ามองมาดิ
โอ้น้ำอยู่ได้ตอนนี้เนาะ
โอ้ยน้ำอยู่เนี่ยมันไหลขึ้นพื้น
ขึ้นอยู่แต่ละ
ฮะ
ไม่สั่น
จักหลังค่ะ
โอ้
มันเอาแล้ววะ
จะใส่นั่นนั่น
โอ้สายตึงใช่ปะ ไปตาบ่แม่น หรือว่าบ่แม่นบ่แม่นบ่ เนี่ย
แม่นเลย
หน้าโบ๊กอ่ะไอ้เพื่อน
ขึ้นหน่อยนึงมั้ง
ฮะ
คือคือ
ขึ้นหน่อยนึง
จังว่า
คำว่ายู่วะ ตึงอยู่ขึ้นขึ้นหน่อยเดียว
ข้ามอยู่แม่นี่
ว่าครับอยู่ไหลเต้าสวมเลย
เออมีโอกาสอยู่วะ
เขาเบื้องลักไอ้สังเกตเบื้องลักเฮือตะมงมันบ่ขึ้นหลาย บ่แม่นครับ
คืออยู่นี่แหละ
ที่บ่แสงสุริจะรื่นเข้าไปน้ำห้อง โอ้บรรยากาศนะครับ
เจออะไร ไม่กินเลย
จับรู้มองพ่อตัว โอ้เพิ่นว่าว่าเอานี่
เราพยายามเองครับ
ว่ามึงตัวใช่ยังตัว
ผมไป มิด โยนเป็นเรือลอยอยู่ใต้
อ๋อ
เจ้าฝันมีเพียงพวก
เฮ้ย
รักนะ
โอ้มองมองเพิ่นเหรอนี่
แม่นแหละมันคิงพวกมัน
อ่าอย่ามอง
ทำไม
โอ้ยน้ำขึ้นเนี่ยมันก็เข่งเลยเนาะ คล้องขนาดได้เสียงไงมอง เฮ้ยมีบ่ ฮะ จะคล้องอัสไตล์ได้มองตัวนี้ เพื่อนและตัวการมัน
จักฝ่ายว่ากินมันจะมองแล้วมือ
อ่า
เอาผมก็ได้หรอก
เรือจิตรอดเข้าไปดีว่าพลาดศึกสงครามแล้ว
มาเนี่ยพอครึ่งสองสองได้
เดี๋ยวนี้เขาให้สารนั้น สารมองได้ไรไปพึกอยู่ครับ
มันขึ้นมันตีน้ำขุ่นมั้ง ไม่ดืดๆแล้วว่าสัน
ใส่หัวมันยามันก็ถือแค่เหรอ
โอ้ยจักแล้วคนละเสือมันตัวพุ่นได้วุเอาเบิ่งตัวพุ่นได้ละเสือ
ยามก็บ่ถือ
โอ้ยครับพี่น้องครับทั้งนครพนมเฮากับโอ้ยทาง ลานศรีสัตนคราชนะครับ ลานพญาศรีสัตนคราชกับลานนาคากระท่วมครับนะเพราะว่าทางใดครับพี่น้องครับทั้งหนองคายทั้ง ไอ้ท่าบอเซกานะครับโอ้ยท่วมนะครับน้ำครับทั้งลาวทั้งจีนนะครับท่วมปั๊บ นะเป็นจะได้ครับ ธรรมชาตินะครับเฮากำหนดบ่ได้ แต่เรานะครับก็สามารถที่จะอยู่กับธรรมชาติได้กับปรับตัวและพี่น้องเด้อ นะครับพี่น้องน้ำท่วมก็ระมัดระวังครับ คนสุขภาพบ่ดีก็จะลงไปครับพี่น้องอืม ดอดเกษตรก็ดิบนะครับเห็นนิดเดียวนะ แต่คน สุขภาพดีเฮาจังลงไป ด้านหลังนะครับด้านหลังนี่เป็นดอนเกษตรครับ เป็นดินดอนในแม่น้ำโขงที่ใหญ่พอสมควรครับ อืม เป็นของสปป.ลาวครับฮะ
มันมองหน่อยหมดละ
เออไว้บอกน้อยตะกี้บอกน้อยนะ
คู่เลย
เออ
คู่บ่บ่คู่ก็ได้แล้วเนาะ
ว่ากูยังวะเนาะยังว่ากูเอา น้ำมันอยู่อยู่ เนี่ย เป็นของสปป.ลาวครับพี่น้องครับดอนเกษตร ครับ ทางพุทธกับบ้านปุงเหนือครับสูงขึ้นไปครับ บ้านปงบ้านทองนะครับเมืองปากกระดิ่งนะครับต่อไปครับ บริเวณนี้นะครับนะครับก็เป็นกระสังของพี่ของน้องครับ ง่ายมือสองเทือสามเทือครับหน้ามันขึ้นหลายครับ
ผมว่าผม
อะไรไหม โอ้มันเต้นกันใช่ เออ
โอ้ยของเลย บ้าไม่รู้เรื่องใหญ่แล้ว
นี่มองง่ายแล้วเนี่ย
มันมันบ่ได้ไป ขายดิ นี่มองสองเส้นเลย
มองนี่จะมองเขาเดี๋ยว
ดีครับ ปลาก็เป็นที่ว่าที่หลายเลย
พูดปู หาน้อยขนาดเลย
ไอ้ไก่แล้วก็จ่อยแล้ว ปล่อยลูกมันมา
ตัวใหญ่ท้ายแค่
เส้นไปเลย
อู้มันน้อยพ้นใช่
เส้นไปเลยมองสองเส้นนี่ครับ
บอก โอ้ นะครับเขาก็ยามเบ็ดนะยามเบ็ดแล้วก็ยามบ้องครับเบ็ดกับสีหาลังครับไส้นี่ครับนี่หน้าเฮือนนี่ครับหน้าเฮือน ไฟนะครับ กับปลาทึมันก็ติงแล้วแหละใช่
ที่เป็นไง
ฮะ
มันก็ตึงเลย
ลักก็จะลิฟแล้วว่าลักเพิ่น บ่ทึกบ่ทึกเสียงไง
เอา
มองพอหนุ่มให้เจริญนะ
มาทางไหน
โอ้ยบ่ทึกบ่ทึกใช่ อีกเขียน
โอ้ย
โอ้แต่ก่อนกันนะครับ อยู่ที่ติดฟังครับพี่น้องครับเดี๋ยวนี้ก็น้ำขึ้นเพิ่นแพร่ของพี่ของน้องครับพี่น้องครับหนึ่งแพร่ นะ เมื่อนี้ก็ถือว่าพาพี่พาน้องนะครับมาสำรวจนะครับสถานการณ์ น้ำท่วม สถานการณ์น้ำโขงนะครับ หนุนขึ้นสูงนะครับ เสียง บอกกันเรือ เรื่องแสงไง ฮะ เป็นไงครับพี่น้องครับน้ำครับ หลายบ่ครับ ทั้งใดกับห้องหาแต่ เป็นไดเนาะพี่น้องทั้ง กาฬสินธุ์สารคาม อุบลนะครับห้องหาน้ำครับพี่น้องครับ <laughs> พ่อเลยบ่ มาเอาเด้อครับบ่พ่อ <laughs> ภาพบรรยากาศงามครับพี่น้องครับนะ เอาละครับพี่น้องครับเท่ากับยามเบ็ดใหญ่กับตัวใหญ่กับอะไรเขาจะเอาตัวน้อยนี่นะครับเอ้ยนี่ครับ โอ้ ปลาอุ้ยปลายังตัว นี่ครับวันนี้กินปลาน้อย ตัวบกู้เลยบ่
ว้า
บ่ นี่โอ้โหพี่เซฟตัวนี้โอ้ยโอ้ เฮ้ย ไปแล้วบ่ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยครับพี่น้อง ปลายังแซกกับนี่
เฮ้ย
โอ้ปลาอีไทยวะตัวนี้
แม่น
โอ้หลายหลายหลายครับพี่นะครับ โอ้ท่านผู้ชม เฮ้ยหลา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 ยโอ้ พี่น้อง น้ำท่วมเข้าเห็นแต่ปลายวี น้ำท่วมตะลีตะลีพี่นะครับน้ำท่วมตะลีตะลีน้ำท่วมปีกล้วยครับพี่น้องครับตะเวนกับกำลังสิออกครับนะ ตะเวนนั่งมองตะเวน ตัวยามใช่ยังไงใช่ โอ้ โอ้ โอ้ป่าไม่ใช่ตัวนี้ตัวขึ้นเฮือนี่ มันโดดขึ้นเฮือมีปลาตัวนี้ โอ้ขี้ดื้อปลาตัวนี้ โดดขึ้นเฮือครับปลาอีกอย่างครับพี่น้องเนี่ย ขนาดนี้ครับ เขาใส่ม่องสามเส้นครับขนาดนี้ อุ้ยหยุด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  ไปเฮ็ดอะไรพี่น้องนี่ก้อยบ่ครับ ไปขุก เอาน้ำใส่ก่อน ไป เฮาสินั่งจับภาพพอนี่ครับ บ่ได้ไปทางคุณ โอ้ยมันมาซื้อทางพี่เสียนะ เออ มันอยากมาชมรายการของตู้ลมพาเลาะครับเนี่ย ได้เยอะมากๆ <laughs> ซ้ำสีกินครับพี่น้องครับซ้ำสีกิน อู้ตะเวนงามครับนะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับอืม เบิดเลยบ่ครับพี่น้องครับอย่างนี้อย่างนี้เมื่อนะครับ เบบินค่าเบบินค่าเขามากกับบ่เขาไทยครับพี่น้องครับเมดแล้วนะ ฮะน้ำโขงลดนะตัวนี้นะครับ น้ำในห้วยในหนองกับลดทราบเพราะว่าสถานการณ์น้ำโขงเน้นขึ้นสูงครับพี่น้องอืมเน้นขึ้นสูง น้ำโขงหนุน ถ้าน้ำโขงลดน้ำก็โวบเลยครับเพราะนั้นเบิ่งให้เบิ่งหน้าเด้อครับเด้อ งัวควายเอาขึ้นสูงไว้ก่อน <laughs> น้ำท่วมควายตายมับดิ ตัวละหมื่นพุ่นเด้อครับ
แต่คุณพูดสั่น
เลยถ้าเขาบ่ได้ลงให้เนาะ อีกตัวนึงอยู่พี่ พี่คู่พี่
คุณฟังผมนี่
เออมันโดดขึ้นเรือวะ
จันย่อฟังผมด้วย เหี้ย
บ่ใช่
หัวเลย
นี่คือปลา ครับได้สมัยแต่ก่อนก็ใส่แต่เรียบฟังนี่แหละครับพี่น้องเขา
ห่าน
อ่าห่านห่านที่พวดเลยพวดเลยนี่ตัวนึงอยู่นี่ นี่ยู
ปาก
ปลาเนี่ยปลาปากบ่
เนี่ยครับ
โอ้พี่เสียปลาปากอันนี้กันเลย
เอ้ยเขาเห็นตัวหนึ่งสองตัว
นั่น ฮะ
ดิ
โอ้แล้วพี่นะ
ใช่ปากเออแม่นเดียวกัน อ๋อมันตื่นนี่เนาะ
โอ้ยมันเข้าตื่นพี่เสียเนี่ย
ตื่นหุ่นจังวะ
อันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นม่องเวียดครับม่องเวียดนามเนี่ยสังเกตเห็นดูปอมมันครับ ตีนมันกับสีโคก นี่ขาวกับสายเอ็นครับ นะ ตีนกับสายเอ็นนะครับ ที่มีในหลอดนะครับของพี่น้องทาง ฝั่งประเทศเวียดนามก็สามารถส่งผลผลิตตัวง่าย ไปครับโอ้
โอ้หลุดอีกแล้ว
เตะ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  ไอ้เบอร์เดินในทางกันในหลายเต้นแล้ววะ
สามสี่ตัว
โอ้นี่ครับหลายหลายหลาย
มันจะใส่เงี้ยบ่มก็ได้
โอ้ ปลาปลาหม้อเขาได้ขนาดอือ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ไปแซ่บ
ตัวน้อยตัวยุด
มาอวยมาทางนี้อวยมาทางนี้อวยมาทางนี้ครับพี่น้อง อวย
ของใหญ่ว่าป่า มีตัว
ฮะ ตรงนี้วะ อืมโอ้หลักสะดุ้งคือกัน
ไอ้มีตัว ที่อีกนะ อ่า โอ้โหตัวหนึ่ง
อ่านั่น
สองนะ
นั่นนะครับ
สองตัวสามตัว
โอ้โห โอ้โค้งไปคนนี้ป่ะนี่
เออโค้งไปเลยบุญโค้ง
โค้งอ้อมปลาเลยครับที่เขา
คือตายอย่างอีกแล้ว โอ้รุ่นไม่ได้แต่ปัญญานี่
นะครับน้ำนั่นนี่นะครับนะ ยามเช้าเที่ยงแรงครับ
เป็นเต่าอยู่ตัว
หมอแม่น่ะสิได้อยู่มันใส่เบ็ดปล่อยเบ็ดขวดน้ำ
ได้
มันหลายเนาะ
ได้
เขาเอาอย่างตามใช่
บักหอยก็มีปลา
บ่ หมอย่านี่มันได้เฮือนไปใส่ทางใด
โดนหุ่น
โอ้
เส้นมองเท่าไหร่
บ่
ซ้ำปากตัวใหญ่ปากมันว่า
เมื่อวานนี่ป้าป้าคือมองมองมอง
โอ้อีพ่อเลยสู้ให้
โอ้มองอันอันตะนูสู้ฮะ
ครับ อีพ่อสู้แม่นน่ะสามคน
มองถงบ่มันใส่
มองหูเลยครับ ใส่มันห่างแล้วมันก่อเรา เป็นวางวางโอ้เราสามสี่เส้นด้านหลังแต่ละตัว โอ้แปดเส้น โอ้ซื้อซื้อใส่มันซื้อเลย
ตะเวนครับพี่นะครับ ตะเวน ตะเวน พูดบอกป้อมข่าวๆพวกว่าแซ่
บ่ได้นั่นเลยบ่ได้บ่ได้มัดเลย ปล่อยเลย
บ่
ใช่หายมีปลา
เอาละครับวันนี้นะครับพี่น้องครับ
เหมือนเลย
ตุลุพะเลาะครับพี่น้องครับ เออ กะพาพี่พาน้องมาเบิงน้ำโขงครับ พี่น้องทั้งโคกนะครับทั้งโคก นะพี่น้องทั้งโคกกะมาเห็นน้ำโขงเลยไปเลยครับพี่น้องครับ <laughs> ตุลุพะเลาะโคตรโคกครับ กะ <laughs> เอาชูชีพมาใส่น้ำครับนะกันไว้ก่อนญาติตาย ผู้เฒ่าญาติตาย สำหรับมื้อนี้นะครับมื้อนี้คลิปนี้นะครับ ตุลุพะเลาะนะครับ ว่าสิได้ปลาใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งได้เบิ่งแต่ ปลาน้อยครับเชี่ยปรุดไม่ได้ได้แต่เชี่ยกุ้ย
ถึงเชื่อแล้วจ้ะ
ฮะ
ถึงเชื่อแล้ว
บ้า ไทยต้องเสือครับไทยต้องเสือ เอามาใส่ทางรถนี่
ถังมากระโบดิ
โอ้กูแล้วก็ไม่ได้มาเลยนึกว่า
จะทำ
นึกว่าจะไม่ได้เห็นนะ โอ้ นั่น โอ้ เบิดครับเจ้าเบิด ไปเลยครับพี่น้องครับ บ๊ายบายครับพี่น้องครับ เป็นงามปลาก็ได้ธรรมชาติก็ได้ชม สะอ่อนตาสะอ่อนเมืองนครพนม